สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินในส่วนของ Shopee Pay นะครับถอนเงินได้สูงสุดถึง 1,000 บาทเลยนะครับใครที่สนใจในการหารายได้เสริมออนไลน์บนมือถือนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับถอนเงินในส่วนของ Shopee Pay 1,000 บาทสูงสุดแบบนี้ทำอย่างไรดูได้ในคลิปนี้เลยครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินออนไลน์นะครับเข้าในส่วนของบัญชี Shopee Pay แบบโดยตรงเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนเสียเงินสักบาทเดียวนะครับในการทำเนาะการทำเงินนะครับทำบนมือถือได้เลยจะเป็น Android iOS ก็สามารถทำได้ถอนเงินขั้นต่ำเริ่มต้นที่200 บาทนะครับถอนได้สูงสุดถึง 1,000 บาทเลยนะใครที่สนใจอยากจะลองทำดูเนี่ยก็ดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงินออนไลน์กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และก็ iOS เลยวิธีการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราเข้ามาที่ Google Play Store บนมือถือของเรานะครับจากนั้นก็ดูในคลิปทางด้านขวามือเนี่ยผมจะขึ้นรูปแอป แล้วก็ชื่อแอปไว้ให้ สามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับแอปที่ใช้ในการทำเงินออนไลน์นะครับก็เป็นแอปตัวนี้เลยนะใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดเลยเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับในส่วนของลิงก์การดาวน์โหลดเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถกดเข้าไปดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับพอเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ดูคลิปด้านล่างเพิ่มเติมในส่วนของขั้นตอนวิธีการสมัครนะใครที่ยังไม่เคยสมัครเลยก็ดูตามคลิปด้านล่างก่อนจะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้เป็นขั้นตอนการสมัครการใช้งานตั้งแต่เริ่มต้นเลยสามารถดูได้ตั้งแต่คลิปแรกเลยนะครับหลังจากที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาดูในส่วนของการใช้งานเบื้องต้นในคลิปนี้กันก่อนนะครับว่าการใช้งานแต่ละเมนูทำรายได้เข้าในส่วนของ Shopee Pay ได้อย่างไรครับต้องบอกก่อนว่าแอปนี้เนี่ยเล่นฟรี 100% นะไม่มีการเรียกเก็บเงินใดๆทั้งสิ้นไม่มีการเติมเงินเข้าแอปนะครับแอปนี้เล่นฟรีนะครับระวัง คนที่เขาเอาแอปเนี่ยไปหลอกเก็บตังค่าสมัครค่าสอนหรือว่าค่าเติมเงินต่างๆเนาะอันนี้ควรระวังนะครับต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของแต่ละเมนูว่าเราจะใช้งานอย่างไรแต่ละเมนูนะครับต้องบอกก่อนว่าแอปนี้จะเป็นการเก็บคะแนนสะสมเพื่อที่จะนำไปแลกเป็นของรางวัลเนาะการหาคะแนนแบ่งเป็น3วิธี1นะครับคือการทำแบบสอบถามหรือว่าตอบแบบสำรวจออนไลน์ต่างๆ2คือการเล่นเกมทำภารกิจในการรับคะแนน3คือการแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนนั่นเองครับทั้ง3วิธีนี้เราสามารถทำได้เลยเมนูแรกนะครับมันเขียนคำว่าแบบสำรวจนะแบบสำรวจเนี่ยก็คือจะมีงานเข้ามาให้เราทำสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเข้าไปตอบข้อมูลที่เขาให้เราตอบนะครับวิธีการทำก็กดเข้าไปตรงหน้านี้เลยตรงนี้เนี่ยจะมีงานเข้ามาอยู่นะครับนี่เลยนะอันนี้คืองานนะครับแต่ละงานเนี่ยก็จะได้รับคะแนนต่างกันไปนะครับแล้วแต่งานว่าเรทคะแนนเนี่ยเขาให้เราเท่าไหร่นะครับแล้วก็ใช้เวลาทำกี่นาทีเนาะเราก็สามารถมาทำตรงนี้ในการรับคะแนนที่เพิ่มขึ้นได้นะครับถ้าเราไม่ค่อยถนัดในการทำแบบสำรวจเลยเนี่ยเราก็มาดูที่เมนูที่2เมนูที่2เนี่ยมันก็จะมีเกมให้เราติดตั้งเพื่อที่จะ รับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมเนาะอันนี้เราก็ติดตั้งได้เลยนะครับถ้าตัวเกมมันไม่ขึ้นเนี่ยก็ให้เรากดตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะเปิดการเข้าถึงเนาะอันนี้นะครับกดเข้ามากดเปิดอนุญาตการใช้งานเข้าถึงนะครับจากนั้นก็รอนะครับมันก็จะอัปโหลดขึ้นมานะครับถ้ามีเกมขึ้นมาให้เราติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดเนาะในส่วนของตัวเกมที่เราติดตั้งแล้วนะครับก็ให้เรามากดตรง My Game ตรงนี้มันก็จะมีตัวเกมที่เราติดตั้งแล้วเราก็เข้าไปเล่นในการทำรายได้ได้เลยนะครับย้อนกลับมานะครับเรามาดูที่เมนูที่3สำหรับเมนูที่3เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยถนัดในเรื่องของการทำแบบสอบถามเลยก็จะมีตัวแอปต่างๆเกมต่างๆขึ้นมาให้เราเลือกติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดเราก็มาเลือกตรงนี้ในการทำคะแนนก็ได้เหมือนกันวิธีการดูนะครับในการทำภารกิจนิดนึงนะครับอยากจะแนะนำตรงนี้ก่อนเนาะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยคะแนนมันเยอะแล้วเราอยากจะถอนเงินเร็วๆเนี่ยแล้วเราเข้าไปเล่นทำภารกิจแต่เราทำภารกิจไม่ผ่านเนี่ยอันนี้เราจะเสียดายเวลาเนาะเกมนี้นะครับมีคะแนนอยู่ที่ 2,166 คะแนนใช้เวลาทำนะครับตามที่เขากำหนดไว้เนี่ยก็คือ 30 วันไม่เกินนี้นะครับเราจะต้องทำภารกิจตามระดับเลเวลตรงนี้นะครับที่เขาเขียนบอกเนาะข้อที่ 1 จนถึงข้อสุดท้ายเนี่ยเราก็ทำให้จบภารกิจมีอะไรบ้างเราก็มาดูถ้าภารกิจเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้เราสามารถใช้ตัว Google ในการแปลภาษาได้นะครับเราก็ดูว่าภารกิจข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 เนี่ยเขาให้เราทำอะไรจากที่ผมดูนะครับอันดับแรกเลยเราต้องติดตั้งก่อนเนาะติดตั้งแอปนี้ลงในเครื่องก่อนแล้วก็เข้าไปเล่นให้ผ่านระดับเลเวล5นะครับก่อนระยะเวลา 7 วันนะเขาให้เวลา 7 วันนะครับแล้วก็ผ่านเลเวล9 7 วันเนาะภายใน 7 วันเลเวล12 ภายใน 15 วันนะครับแล้วก็เลเวล15 ภายใน 15 วันนะครับตามนี้นะสำหรับตัวภารกิจสำหรับแอปไหนที่เรากดดาวน์โหลดเข้ามาแล้วเนี่ยมันมีการเสียเงินในการทำภารกิจนะครับอันนี้ผมก็ไม่ค่อยแนะนำในการดาวน์โหลดนะอย่างเช่นตัวอย่างเกมนี้นะครับมันมี Complete นะครับในส่วนของ190 คะแนนเนี่ยเป็น VIP Level 7 เนาะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการอัปเกรด VIP ในแอปเกมอันนี้ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าคะแนนถ้าคำนวณเป็นเงินบาทแล้วเนี่ยถ้าเราเอาไปเติมเกมเนี่ยมันจะไม่คุ้มกันนะแนะนำให้เราเลือกแอปที่มันไม่ต้องเสียเงินในการทำภารกิจเลยนะครับอันนั้นจะดีกว่าแล้วก็ให้เราเลือกแอปการทำภารกิจที่มันทำง่ายและก็เร็วนะครับที่เราจะได้ถอนเงินเร็วขึ้นนั่นเองนะเมนูสุดท้ายนะครับตรงหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นเมนูมากกว่าเนาะก็จะมีแบ่งเป็นเมนูย่อยนะครับ6เมนูก็จะมีกระดานผู้นำกระดานผู้นำเนี่ยก็จะเป็นการจัดอันดับนะครับการจัดอันดับก็คือการทำคะแนนให้ติดอันดับจากการตอบแบบสอบถามการเล่นเกมหรือว่าการแนะนำเพื่อนนะครับถ้าเราติดอันดับได้มันก็จะปลดล็อกนะครับนี่เขาบอกว่าทำแบบสอบถามเพิ่มอีก10รายการเพื่อเริ่มการแข่งขันนะครับก็คือให้เราเนี่ยไปทำแบบสอบถามเพื่อที่จะปลดล็อกกระดานผู้นำในการแข่งขันอันดับนะรางวัลรวมรายสัปดาห์นะครับรายสัปดาห์นะทุกคน 187,200 คะแนน ในส่วนของเงินบาทนะครับที่เขาวงเล็บมาเนี่ยก็คือ 65,108 บาท.16 สตางค์เลยนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราเองว่าเราอยากจะเข้าร่วมการแข่งขันตรงนี้หรือเปล่า ถ้าเราติดอันดับได้เขาก็จะมีเงินรางวัลให้เราทุกสัปดาห์เลยนะครับ ก็ลองทำดูได้นะ ต่อมานะครับเรามาดูที่การแลกเปลี่ยน การแลกเปลี่ยนเนี่ยก็กดมาที่เมนูแบบสำรวจแล้วก็กดตรงนี้เลยแลกเปลี่ยนรางวัลเนาะ การแลกเปลี่ยนรางวัลนะครับก็จะเป็นในส่วนของบัตรของขวัญนะครับมีทั้งหมด 22 รายการกดเรียกดูเพิ่มเติมได้ ของรางวัลก็จะมีตามนี้เลย AIS นะครับ บัตรเติมเงินของบางจากแบงคอกนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ PTT นะครับ แล้วก็บัตรเติมเงินต่างๆ บัตร Grab นะ Lazada Lineman Shopee Pay Starbucks นะครับก็ให้เราเลือกตามที่เราต้องการ แต่ผมจะแนะนำเป็น Shopee Pay นะ Shopee Pay เนี่ยใช้คะแนนในการแลกนะครับอยู่ที่ 576 คะแนนนะครับ 200 บาท 1,000 บาทเนี่ยใช้อยู่ที่ 2,876 คะแนน อันนี้คือขั้นต่ำตามที่เขากำหนดไว้ตามนี้เลย ในการแลกเนี่ยใครที่เคยแลกแล้วเนี่ยก็คอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้ได้ ในการหาคะแนนเนี่ยก็จากการเล่นเกมนะ การเล่นเกมในเมนูที่ 3 เนี่ยคะแนนเนี่ยมันมี rate สูงๆอยู่นะครับ มันมีบางแอปเนี่ย rate อยู่ที่ประมาณ 4,000 2,000 นะ ถ้าเราทำจบได้ภายในเวลาที่เขากำหนดไว้เนี่ยก็คือไม่เกิน 30 วันเนาะ หรือถ้าเราทำจบเร็วภายใน 7 วันได้เนี่ยก็ถือว่าคุ้มกับยอดเงินที่เราได้รับนะครับจากการเอาไปแลกนะ อย่างเช่น 2,000 คะแนนเนี่ยเราก็มาดูเลยของรางวัลเนี่ยที่สามารถแลกได้เนี่ยมันแลกได้สูงสุดใช้กี่คะแนนเนาะ 2,000 2,800 นะครับ เมื่อกี้มันประมาณ 2,000 นิดๆนะ ถ้าเราจะแลกเนี่ยเราก็คือเราแลก 500 บาทได้เลยนะครับ ก็อยู่ที่ระยะเวลาที่เราทำนะครับว่าเราจะกำหนดการทำภารกิจของเราเนี่ยใช้เวลากี่วันในการทำนะ ก็ลองเข้ามาเล่นดูนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ